สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ต่ายพาลุยนะคะ จะมาพูดถึงอีก 4 สายพันธุ์วัวนะคะ ที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศไทยเรานะคะ ในบ้านเรานั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามี พันธุ์อะไรกันบ้างนะคะ วัวพันธุ์ที่ 5 นะคะเพื่อนๆคือวัวพันธุ์ตากค่ะ วัวพันธุ์ตากนะคะวัวพันธุ์ตากได้มาจาก พันธุ์ซาโลเล่ผสมกับบรามันนะคะวัวพันธุ์ตากนี้จะเป็นวัวที่ให้เนื้อดีนะคะแล้วก็เหมาะสมในการเข้าขุนเป็นอย่างมากค่ะข้อดีของวัวพันธุ์ตากนะคะมีการเจริญเติบโตดีเนื้อนุ่มเนื้อสันในมีมันแทรกซากมีขนาดใหญ่สนองความต้องการของตลาดโคเนื้อนะคะ 2 เลี้ยงง่ายหากินเก่งไม่เลือกหญ้านะคะ ทนทานต่อสภาพร้อนของบ้านเราได้ดีค่ะ 3 เหมาะที่จะนำมาผสมกับโคพันธุ์พื้นเมืองโคพันธุ์บรามันนะคะและลูกผสมบรามันเพื่อนำไปเลี้ยงโคขุนได้นะคะ 4 เป็นแม่พันธุ์ผสมได้เร็ว แม่โคอายุแค่ 14 เดือนนะคะน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 280 กิโลกรัมเลยทีเดียว ส่วนข้อเสียนะคะการเลี้ยงต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่พอสมควรไม่เหมาะที่จะนำเลี้ยงปล่อยทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นโคกำแพงแสนค่ะโคกำแพงแสนนะคะลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะกับโคพันตากได้จากซาโลเล่นะคะแล้วก็บรามันเหมือนกันนะคะ และข้อดีของ โคพันธุ์กำแพงแสนนะคะก็มีการเจริญเติบโตเร็วเนื้อนุ่ม เนื้อสันมีไขมันแทรกนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะเลี้ยงง่ายหากินเก่งไม่เลือกหญ้าทนทานต่อสภาพอากาศร้อนของบ้านเราได้ดีนะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาผสมกับโคเนื้อพันธุ์พื้นเมืองโคบรามันนะคะแล้วก็ ถ้าผสมบรามันเนี่ยสามารถขุนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นพันธุ์กบินบุรีนะคะโคพันธุ์กบินบุรีเป็นโคลูกผสมระหว่างพันธุ์ซิมเมนทันกับพันธุ์บรามันนะคะโดยกรมปศุสัตว์ได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัยการบำรุงสัตว์ปราจีนนะคะที่อยู่อำเภอกบินบุรีนั่นเองนะคะโดยนำเชื้อโคซิมเมนทันคุณภาพสูงจากต่างประเทศ ประเทศเยอรมัน กับแม่โคบรามันแท้ ได้ลูกโคช่วงที่ 1 เลือด 50% แมนทัน 50% บรามัน 50% โดยผสมโคช่วงที่ 1 เข้าด้วยกันคัดเลือกปรับปรุงพันธุ์ ใหม่เรียกว่าโคโนพันธุ์กระบินบุรีค่ะ
ข้อดีนะคะ การเจริญเติบโตเร็วนะคะ ซากมีขนาดใหญ่ สนองความต้องการของตลาดโคเนื้อได้ดีค่ะ ทนทานต่อสภาพร้อนของบ้านเราได้พอสมควร เหมาะสำหรับการนำไปผสมพันธุ์โคพื้นเมืองบรามันนะคะ ลูกผสมบรามันเนี่ยถ้าเป็นตัวผู้เข้าขุนได้เลยค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะ ต้องเลี้ยงอย่างเอาใจใส่พอสมควร ไม่เหมาะสำหรับปล่อยทุ่งปล่อยป่านะคะ แล้วก็เนื้อจะมีสีแดงเข้ม อาจจะเป็นข้อติของตลาดโคขุนค่ะ ต่อไปนะคะ โคพันธุ์สุดท้ายนะ โคฮินดูบราซิลค่ะ เป็นโคเชื้อสายอินเดียเช่นเดียวกับโคบรามันนะคะ แต่ปรับปรุงพันธุ์ที่ประเทศบราซิลนะคะ สีมีตั้งแต่ขาวจนถึงเทาเกือบดำ สีแดงแดงเรื่อๆหรือแดงจุดขาวนะคะ หน้าผากโหนกกว้างค่อนข้างหูยาว ปานกลางและห้อยมาก ปลายใบหูหยักและบิด ขาแข็งแรงนะคะ เอ็นไปข้างหลัง หนอกมีขนาดใหญ่ ผิวหนังและเหนียงหย่อนยานมาก เป็นโคที่มีขนาดใหญ่ค่อนข้างสูง เพศผู้น้ำหนักเต็มที่ประมาณ 900 ถึง 1,000 กิโลกรัมนะคะ เพศเมียอยู่ที่ 6,000 ถึง 700 กิโลกรัมค่ะ ข้อดีของโคพันธุ์ฮินดูบราซิลนะคะ เป็นโคที่ทนร้อนนะคะ ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี ทนโรคและแมลงของบ้านเราได้ดีด้วยค่ะ ข้อเสียไม่เหมาะที่จะเลี้ยงเป็นโคเนื้อ เพราะเป็นโคที่มีขนาดใหญ่ สร้างกล้ามเนื้อช้า ใช้เวลาในการขุนค่อนข้างนานนะคะ จึงไม่นิยมนำมาขุนเป็นโคเนื้อนะคะ
ครบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ 8,000 โคเนื้อที่นิยมเลี้ยงกันในบ้านเรานะคะ ผิดถูกยังไงนะคะ ให้อภัยไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณความรู้จาก Google นะคะ จากเว็บไซต์ต่างๆ ที่ต่ายได้นำมาพูด คุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ เป็นประโยชน์มากน้อยยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามช่องแม่ต่ายพาลุยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย